สวัสดีครับ วันนี้จะขอมาตอบคอมเมนต์ของคนไทยนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาว่า เมื่อไหร่จะมีรัฐบาลที่แข็งกร้าวกับประเทศเพื่อนบ้านสักที ประชาชนคนไทยรออยู่นะครับ คอมเมนต์เข้ามาอย่างนี้ก็เพราะว่าผมเคยวิพากษ์วิจารณ์ประเทศลาวนะครับ ให้เขาได้เห็นในคลิปที่ผ่านมานะครับ เขาก็ว่ามาอย่างนี้นะครับ เขาอยากให้มีมาตรการขั้นเด็ดขาดกับประเทศลาวนะครับ แต่ในความรู้สึกของผมนะครับ อย่าไปทำเขาเลย สงสารนะครับ สงสาร เขาก็แย่มามากแล้วนะครับ ที่จริงแล้วการย่ำแย่ แย่ตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ ที่ผ่านมานะครับ เงินอ่อนค่าตกต่ำที่ผ่านมา เพราะว่าช่วงโควิดนี่จีนนะครับเข้ามาลงทุนเยอะนะครับ มาสร้างตึกใหญ่โตรอบบึงธาตุหลวง บึงธาตุหลวงนะครับ บึงธาตุหลวงเนี่ยสร้างใหญ่โตมากนะครับ แล้วก็เจ๊งไปช่วงโควิด พร้อมๆ กับสีหนุวิลล์ของกัมพูชานะครับ เจ๊งไปพร้อมกัน โดนโควิดทำร้ายเอานะครับ แล้วทีนี้เรารู้จักแต่ว่ากัมพูชานั้นน่ะเจ๊งนะครับ คือสีหนุวิลล์ หารู้ไหมว่าลาวเขาก็เจ๊งด้วยกันนะครับ มันก็มีผลกับเศรษฐกิจของลาวนะครับ เพราะว่าเขากะว่าจะให้มันเป็นดูไบของอาเซียนนะครับ เป็นดูไบแห่งอาเซียน ก็ผิดคาดนะครับ ก็เลยคุยไม่ได้ อวดใครก็ไม่ได้ แก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้นะครับ ในที่สุดเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ ก็มาโยนความผิดให้ไทยนะครับ มาโยนความผิดให้ไทย ทำไมถึงว่ามาโยนความผิดให้ไทย ก็เพราะว่าเขาก็ว่าเงินบาทนี่แหละเป็นตัวต้นเหตุนะครับ เอาเงินบาทออกมาโชว์ ออกมาคลี่ บอกว่าอันนี้แหละตัวปัญหา มาลดค่า มานั่นจะเงินได้ไว้ให้แลกแค่เท่าไหร่ 1 บาทต่อ 300 กีบเนี่ย ถ้าแลกแบบนี้เนี่ย รับรองว่าเงินบาทจะต้องมาทิ้งสะทราย ว่างั้น ทิ้งสะทราย นี่แหละคือความคิดของคนลาว ถ้าผิดอะไรมาเขาก็จะมาโทษประเทศไทยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังโทษอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้พูดในสภาก็ยังนั่นนะครับ ก็ยังเข้าใจว่าอะไรนะครับ จะแก้ปัญหาด้วยการนี่แหละครับ ด้วยการที่จะไม่ให้ใช้เงินบาทนี่แหละครับ ไม่ใช้เงินบาทก็ไม่แปลกหรอกครับแต่ทำไมต้องไปใช้เงินกีบด้วยนะครับ <laughs> ต้องไปใช้เงิน หยวนด้วยนะครับไม่ใช้เงินบาทก็ไม่แปลกแต่ทำไมมันแปลกตรงที่ว่า ทำไมต้องไปใช้เงินหยวนแทนด้วยนะครับ ใช้เงินกีบนะ เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันเป็นธรรมดาของประเทศ ส่วนมากนะครับประเทศส่วนมากเขาจะใช้เงินตระกูลของตัวเองนะครับเงินสกุลตัวเอง ประเทศไหนเขาก็ทำกันแบบนั้น ก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศนะครับที่ใช้เงินตราหลายประเทศหลากหลายสกุลนะครับก็คือมีลาวพม่าแล้วก็ กัมพูชา มีอยู่แค่นี้แหละ ที่ชอบใช้เงินหลายสกุล นอกนั้นเขาก็ ใช้เงินสกุลของตัวเองทั้งนั้น ประเทศลาวจะมาทำเหมือนประเทศไทยเนี่ย ก็ไม่ว่าหรอกครับมันเป็นสิทธิที่พึงกระทำเพราะฉะนั้น ที่ มีคน คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ให้มีมาตรการขั้นเด็ดขาด ให้มีรัฐบาลที่มีมาตรการขั้นเด็ดขาดกับประเทศลาว ก็คงจะดีเขารออยู่นะครับ ก็เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าประเทศลาวนั้น มีปัญหากับไทยเหลือเกินในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ประชาชนไม่มีปัญหาหรอกแต่มีปัญหากับผู้นำนะผู้นำของ ประเทศลาวนั่นแหละรัฐบาลลาวก็พยายาม โจมตีไทยมาตลอด คนมาทำงานที่ประเทศไทยก็เรียกให้กลับบ้านให้กลับมา สร้างสาประเทศของตัวเองนะครับ ก็จะว่าอย่างนั้นก็จะพยายาม งดใช้เงิน บาทพยายาม แต่ก็พยายามไม่ซื้อน้ำมันจากไทย ก็มีคนนะครับเขาว่าเขามาต่อต้านเนี่ย มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าเขามาต่อต้านนี้ทำไมเขาไม่สำนึกหรือว่าเขาใช้น้ำมันจากไทยอยู่นะครับ เขาไม่สำนึกหรอกครับเพราะว่าเขามีลูกพี่ใหญ่จีนที่จะ support ก็คือ ให้ส่งน้ำมัน มาขายแทนประเทศไทย เขาพยายามที่จะ ไม่เอาน้ำมันจากไทยนะครับแต่มันก็ยัง ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าจีนเวียดนามนี่ก็ยัง ส่งให้เขาได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็เลยต้องง้อไทยอยู่ แต่ถ้าเขา ที่เป็นอยู่เขาก็ไม่อยากจะเอาของไทยหรอกครับ เพราะว่า บอกตรงๆว่าเขาไม่อยากจะสนับสนุนไทยเพราะว่า เขาเป็นคอมมิวนิสต์นะครับเขาเป็นคอมมิวนิสต์ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ด้วยกันเขาก็รักกันนั่นแหละครับเขาก็ประกาศในที่สภาเลยนะครับประกาศในสภาเลยบอกว่า เวียดนาม คือพี่น้องที่แท้จริง เป็นหนึ่งไม่มีสองเป็นหนึ่งไม่มีสอง ขอบคุณนะครับคุณสุกิตนะครับขอบคุณที่เข้ามาฟังนะ เขาบอกว่าเป็นหนึ่งไม่มีสอง นี่แหละคือเวียดนาม แล้วก็มองไทยเป็น อะไรเป็นศัตรู บอกตรงๆว่าก็คือเป็นศัตรู เป็นศัตรู เราก็ไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะ ผมรู้นานแล้วนะครับที่จริงผมรู้นานแล้วรู้ตั้งแต่เขาสร้างไอ้อนุสาวรีย์ท้าวอนุวงศ์มายืนอยู่ริมแม่น้ำโขงชี้มาทางประเทศไทย ชี้มาเหมือนจะบอกว่านี่แหละแผ่นดินของกูกูจะเอาคืนนะครับ สร้างอนุสาวรีย์ท้าวอนุวงศ์ มาที่ฝั่งไทยนะครับครับสวัสดีครับ ทำมาอย่างนั้นผมรู้มาตั้งแต่จังหวะนั้นแล้วนะครับจังหวะที่สร้างอนุสาวรีย์ มาทำแบบนี้ก็เท่ากับว่า ปลูกฝังคนในชาติ ให้เกลียดชังไทย ให้ ยึดมั่นในประวัติศาสตร์ ให้จดจำในประวัติศาสตร์ ที่ประเทศไทยเคยรังแกมาหลายรอบนะครับเคยรังแกมาหลายรอบ อะไรต่างๆที่นั่นเขาให้จำเขาให้จำเขาให้เรียกประเทศไทยว่า พวก อะไรพวกศักดินาพวกศักดินา พวกศักดินาก็คือ ปกครอง ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นแหละเขาเรียกศักดินา เรียกอเมริกาว่า พวก จักรพรรดิพวกจักรพรรดิเรียกอเมริกาพวกจักรพรรดิ เพราะเอาระเบิดไปทิ้งใส่เขาประเทศเขายังกู้ไม่หมดนะครับอันนี้ก็คือเขาก็ มีศัตรูสำคัญอยู่แค่สองนะครับก็คือหนึ่งอเมริกาสองไทยเพราะฉะนั้น ใครต่างๆที่ลืมเรื่องนี้นะครับเขาก็จะย้ำเขาก็จะด่าพวกเดียวกันเองนะที่หนีไปต่างประเทศนะครับ พวก นั่นนะครับคนลาวที่อยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะที่เขา ล้มล้างระบบการปกครองแบบที่เป็นกษัตริย์แล้วเขาพวกนั้นเขาอยู่ไม่ได้เขาก็หนีจากต่างประเทศใช่ไหมล่ะ เขาก็ด่ากันนะครับด่ากันนะพวกมึงลืมประวัติศาสตร์ ลืมประวัติศาสตร์พวกมึงไม่รักชาติพวกมึงลืมประวัติศาสตร์ พวกนั้นก็ด่ากลับนะครับมึงนั่นละไม่รักชาติมึงขายแผ่นดิน <laughs> เขาก็ด่ากันไปด่ากันมานะครับในเรื่องของเขานะครับ ที่ว่าขายแผ่นดินก็คือให้ จีนเช่านั่นแหละครับให้จีนเช่าเขาเรียกว่าขายแผ่นดิน เช่าเศรษฐกิจพิเศษเมือง นั่นแหละครับ สามเหลี่ยมทองคำก็คือคิงโรมัน แล้วก็ให้เช่า ไอ้ บึงธาตุหลวงบึงธาตุหลวงก็ทำไปนะครับสร้างตึกไปและยังไม่พอนะครับให้ทำอันนั้นอีก อะไร 4,000 ดอน 4,000 ดอนก็ทำแต่เจ๊งก่อนนะครับ <laughs> ทำไป นิดเดียวก็เจ๊งก่อนนะครับเจ๊งช่วงโควิดนะครับ เขาไปไกลเรื่อยๆนะครับไปไกลเรื่อยๆแต่มาโดนโควิดก็เลยต้องหยุดชะงักไป ที่ไม่บอกใครเพราะอายนะครับ ที่เขาเจ๊งเราไม่บอกใครเนี่ยเขาอาย อายที่จะพูด เราเพิ่งรู้นะครับเพิ่งรู้ว่าไอ้นั่นเจ๊งมานานแล้วนะครับไอ้ เศรษฐกิจพิเศษ บึงธาตุหลวงเนี่ยเจ๊งมานานแล้วนะครับ เจ๊งมาตั้งแต่ช่วงโควิดนั่นแหละเจ๊งมานานแล้วเงียบกริบเลยนะครับเขาไม่บอก จริงๆแล้ว เขาอายแต่จริงๆแล้ว ก็ไม่อยากจะไปซ้ำเติมเขาหรอกแต่เขามา ว่าไทยก่อนนะครับมาว่าไทยก่อนมาเหยียดหยามมาด้อยค่าเงินบาทมาโจมตีเงินบาท มาอะไรต่างๆนานามา ไม่ให้ซื้อสินค้าไทยมารณรงค์ ประเทศ ตัวเองไม่ให้ซื้อสินค้าไทย ถ้าจะทำถึงขนาดนั้นนะครับปิดด่านไปเลยนะครับ ก็อยากจะให้บอกว่า นี่ ก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยแต่ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากจะมีรัฐบาลที่แข็งกร้าวกับประเทศลาวก็คือ นี่แหละครับปิดด่านไปเลยไม่ตามไปคบหาแต่รัฐบาลไทยไม่ทำอย่างนั้นนะครับ เอาเงินให้เขายืมตั้ง 1,800 ล้านนะครับเงินให้เขายืม 8,800 ล้านไปสร้างถนน อะไรต่างๆก็สร้างสนามบิน ก็ไป ออกเงินให้เขาอีกเท่าไหร่300 ล้านนี่แหละมั้งสนามบิน รัฐบาลเรากำลังป้อนเงินให้เขาป้อนเงินให้เขาก็อยากได้อะไรก็ให้เขา ก็ไป คนไทยก็เกลียดรัฐบาลละทีนี้ <laughs> ไปดีกับเขาทำไมเขาไม่ดีกับเราใช่ไหมล่ะ เขาไม่ดีกับเราไอ้นี่เพิ่งมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีกับกัมพูกับไม่ใช่กับประเทศลาวนี่มีอยู่สองเรื่องนะครับก็คือ ไม่ยอมให้เขาขาย ไฟฟ้าผ่านไทยไปสิงคโปร์นี่แหละเรื่องที่หนึ่งนายกเศรษฐาบอกว่า ไม่ให้ไม่ผ่าน ให้ผ่านถ้าอยากขายขายไทย ขายไทยไทยจะซื้อทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือ ที่ความแข็งกร้าวของนายกไทย แล้วก็อันที่สองก็คือ ไป หรือสาย โทรศัพท์นะครับที่ ดึงข้ามแม่น้ำโขงไปสามเหลี่ยมทองคำนี่แหละครับ แอบใช้ สัญญาณโทรศัพท์ของเรานะครับ เอาไป ใช้ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ใช้ในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับที่เมืองที่คิงโรมันนี่แหละครับ จุดนี้อุดมไปด้วย ความชั่วร้าย ความชั่วร้ายที่สารพัดชนิดนะครับ มีค้ามนุษย์มี การพนันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยเนี่ยโอ้ยหมดเงินมากมายไปมหาศาลนะครับ หลอกคนไทยก็หลอกที่จุดนี้แหละครับ เพราะที่อื่นในจีนเขากวาดล้างมาหมดแล้วนะครับ อย่างเช่นที่ เล้ากายของพม่าใช่ไหม จีนเขากวาดล้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่ เซียนูวิวเซียนูวิวก็กวาดล้างเรียบร้อย ก็เหลือแต่เมือง ต้นพึ่งนี่แหละครับเมืองไอ้สามเหลี่ยมทองคำนี่แหละครับ ก็คือคิงโรมันเนี่ย จีนเขาก็คง ไม่เขายังเกรงใจลาวอยู่นะครับ เขายังเกรงใจลาวแต่เขาไม่ได้เกรงใจพม่าเพราะว่า พม่ากำลังมีปัญหาใช่ไหมล่ะกำลังมีปัญหาเขาก็เลย กวาดล้างซะเลยนะครับกวาดล้างไอ้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละครับที่เมืองเล้ากายของรัฐฉานเหนือนะ นั่นแหละคือ ที่ผ่านมาแต่อันนี้ก็ ไทยก็เลยไปกวาดล้างเหมือนกันก็คือไปรื้อสายที่เขาฝังดิน ที่ลงไปน้ำแม่น้ำโขงเนี่ยแหละไปโผล่ที่ คิงโรมันแล้วก็ไปใช้กันเป็นล่ำเป็นสันทีนี้พอไทยไปรื้อใช่ไหมล่ะ จะเจ๊งไปแล้วนะครับเริ่มจะเจ๊งแล้วนะครับ ก็ทยอยกัน กลับบ้านนะครับคือไม่รู้จะทำมาหากินยังไงแล้วหลอกคนไม่ได้นะครับ หลอกคนไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำมาหากินยังแล้วสาวลาวที่ไปเป็นเมียเขานะครับไอ้คนจีนตรงนั้นน่ะ หนีผัวกลับบ้านนะครับ <laughs> หนีผัวกลับบ้านนี่แหละครับคือว่า มัน ไม่มีเงินมันก็อยู่ไม่ได้คือครอบครัวไหนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละครับ <laughs> คือ มันถ้าหาเงินไม่ได้ใช่ไหมหาเงินไม่ได้เรื่องอะไรจะอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ แยกย้ายกันไปนะครับนี่แหละคือ ปัจจุบันนะครับปัจจุบัน ก็ดีนะครับก็ดีจะได้ไม่มีมาหลอกคนไทยได้อีกนะครับ มาหลอกคนไทยได้อีกไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเอ้ยผมก็โดนประจำแต่ผมไม่รับสายนะผมมารับสายมาผมก็บล็อกผมก็บล็อกผมก็รู้นะครับ คือว่าฟังแล้วฟังมาแล้วโอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนนะผมก็บล็อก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  ไปเจอบ่อยนะครับแล้วเรื่องปกติเลย ที่นะมาเงียบเลยตอนนี้แหละครับมาเงียบเพิ่งมาเงียบตอนที่ เนี่ยแหละครับไปกวาดล้างที่ นี่แหละครับติมแม่น้ำโขงตรง ใกล้ๆสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยแถวเชียงแสนนี่แหละครับ ไปกวาดล้างตรงนี้ทำให้ประชาชนคนไทยพลอยได้ นั่นนะครับพลอยได้สบายไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วจีนเขา เริ่มที่จะ นั่นนะครับ เริ่มที่จะ ไม่ช่วยลาวแล้วเพราะว่าไปไม่รอดนะครับ เขาที่จริงแล้วการที่เมือง บึงธาตุหลวงเนี่ยเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงเนี่ยถ้าเขาจะมาฟื้นฟูทำต่อมันก็ย่อมจะได้นะครับ มันก็ย่อมจะได้ใช่ช่วงจังหวะนี้ใช่ไหมล่ะ แต่บังเอิญว่าเขาคงจะคำนวณแล้วว่า ถึงแม้ว่าจะมาพัฒนาให้มัน ยิ่งใหญ่อลังการหรืออะไรต่างๆนานา ก็ไม่ได้กำไรอยู่ดี ก็ไม่ได้กำไรอยู่ดี ปัจจุบันนี้เจ๊งแล้วนะครับแทนที่ว่า ไม่ทำต่อแล้วก็ยังมาติดหนี้ค่าแรงงานของคนงานอีกก็เลยต้องขอขายรถ แมคโฮ2 คันนะครับ2 คันเอาไปให้ค่าแรงอันนี้ก็คือลำบากขนาดนั้นนะครับ จีนพอจีนไม่ทำต่อตรงนั้นแล้วก็มา ทีนี้ก็มา สนใจประเทศไทยแล้วทีนี้ นี่ครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขอบคุณนะครับที่กดไลค์เข้ามา มาสนใจประเทศไทยแล้วเมื่อประเทศลาวไปไม่รอดใช่ไหมล่ะ ประเทศลาวไปไม่รอดก็เลยว่า มาประเทศไทยดีไหมก็เริ่มทยอยกันเข้ามานะครับทยอยกันเข้ามา ทั้งจีนเทาจีนไม่เทานั่นแหละครับ <laughs> มาเนี่ยถ้าเป็นจีนเทาไทยก็ไม่ยอมใช่ไหมแล้วก็ผลักดันกลับ ผลักดันออกไปบางทีก็จับส่งประเทศจีนถ้ารู้แน่นอนนะครับถ้ารู้แน่นอนว่าเขามีความผิด ก็จับ ไปหลายรายแล้วนะครับจับส่งประเทศจีนนะครับ เพราะฉะนั้นจีนก็กำลังมุ่งเข้าหน้าเข้าสู่ไทยที่จริงแล้วเขาคิดจะมุ่งหน้าเข้าสู่ไทยตั้งนานแล้วนะครับเขาเสนอให้ไทยกู้ เงินไปสร้างทางรถไฟความเร็วสูงนี่แหละครับเขาเสนอกู้แต่เขามีข้อแม้ว่าที่สองข้างทางต้องเป็นที่ของจีนเป็น ถือว่าเป็นแผ่นดินจีนเป็นนั่นแหละครับเขาเป็นสัมปทานว่างั้นเถอะไทยก็เลย ไม่ยอมก็เลยไม่เอาเงินเขาแต่ก็สร้างให้อยู่นะครับ สร้างให้อยู่เรื่องเงินตัวเองก็สร้างจากกรุงเทพถึงโคราชแล้วนะครับกำลังจะเสร็จนะครับจากกรุงเทพถึงโคราช เพราะว่าไทยก็รู้ตัวว่าจีนกำลังจะแผ่อิทธิพลเข้ามาในประเทศไทย เราก็ ไม่ยอมจีนนะครับคือไม่ยอมจีนเพราะว่าไม่อยากให้จีนมีอิทธิพลมากเกินไปประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับถ้า มีอิทธิพลกับไทยมากเกินไปนี่ไทยก็ไม่ยอมทั้งทุกประเทศนั่นแหละครับและปัจจุบันนี้ก็พม่านะครับพม่ากวาดล้างเลยวันนี้ก็กวาดล้างนะครับ ร้องห่มร้องไห้กันเป็นแถวเลยไอ้พวกที่ พม่ามาประท้วงขอเรียกร้องสิทธิให้เทียบเท่าคนไทยนะครับทำอะไรได้ให้เหมือนคนไทยทุกอย่างมีแม้กระทั่งเบี้ยยังชีพนะเบี้ยคนชรานะครับ มันเกินไปนะครับไทยก็เลยไม่พอใจก็เลยกวาดล้างเลยใครไม่มี หลักฐานเอา ส่งกลับนะครับส่งกลับก็ร้องไห้กลับไปแล้วจะทำอะไรไปตายสิ <laughs> กำลังรบกันอยู่นะครับพม่ากำลังรบกันอยู่บางคนก็จะถูกกลับไปดันกลับไปก็ไปเกณฑ์ทหารอีกนะ กลับไปทหารไปรบอีกนะครับ ไปรบก็ตายลูกเดียวนั่นแหละครับ เขาก็ไม่อยากจะกลับใช่ไหมล่ะ ก็ร้องห่มร้องไห้ต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะจะไม่เรียกร้องอะไรอีกแล้วนะก็สายไปนะครับ <laughs> สายไป เพราะอะไรล่ะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าใคร มา ทำแบบนี้นะครับ ใครมาสร้างอิทธิพลแบบนี้ไม่มีเคยได้อยู่ได้นะครับ แม้แต่จีนเองก็เหมือนกัน จีนเองก็เหมือนกันเราก็เคยกวาดล้างจีนนะครับ ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยเราเคยกวาดล้างอั้งยี่เขาเรียกว่าอั้งยี่มาทำตัวเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดหรือว่า มีอิทธิพลมากเกินไปนะครับ มีเรื่องมีราวต่างๆทำนั่น ก็กวาดล้างจนเกลี้ยงนั่นแหละครับจนเกลี้ยงเหลือแต่จีนดีๆนะเหลือแต่คนดีๆที่จะอยู่ในแผ่นดินไทยได้เป็นสัญชาติไทยจนทุกวันนี้มีแต่ เหลือแต่คนดีๆเท่านั้นนะคนไม่ดีเราไม่ให้อยู่นะครับนั่นนะครับกำลังใช้กล้อง2ตัว <laughs> ก็เลยเปิดอันหนึ่งมันหมดเวลาก็เลยเปิดใหม่นะครับ คือผมมีกล้อง อีกหนึ่งถ่ายเอาไว้ลง2ที่พร้อมกันนะครับคือไลฟ์สดนี้ลง Facebook นะครับ แต่ อีกอย่างหนึ่ง ถ่ายเอาไว้ลง YouTube นะครับ YouTube ก็ดีนะครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์ เยอะดีเหมือนกันนะ คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นนะครับแต่ใน YouTube แต่ใน Facebook นี่มีแต่สวัสดีอย่างเดียว <laughs> อยากให้เพื่อนนะครับ อยากให้เพื่อนคอมเมนต์เข้ามาบ้างผมจะได้มีเรื่องพูดนะครับ จะไม่มีเรื่องพูดจะได้ไม่พูดอะไรที่มัน อะไรเลื่อยเปื่อย ที่บางทีเพื่อนอาจจะไม่ชอบก็ได้ที่ผมพูดเพื่อนชอบเรื่องอะไรจะได้คอมเมนต์เข้ามา แต่ YouTube นี่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ เพิ่งจะมา นั่นแหละครับเพิ่งจะมาทำก็เลย เรียกว่าไม่มีผู้ติดตาม ยังไม่มีผู้ติดตามเยอะนะครับยังไม่มีผู้ติดตาม แต่มันก็มีข้อดีว่าเขาคอมเมนต์เข้ามาดี <laughs> ก็มาให้ผมได้มีเรื่องพูด ให้ได้มีเรื่องพูดให้ได้มีเรื่องมา ว่าไปต่อได้นะครับแต่นั่นนี่แหละมาเจอแค่นี้แหละเจอแค่สวัสดีนี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเหมือนกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณ สุกิตนะครับคุณ กาวตานะครับ ที่อุตส่าห์มาฟังตรงนี้ ก็ คงจะ พูดไม่มากนะครับเพราะว่าผม เปิดกล้อง2ตัวถ้า สมมุติว่า ไปลง YouTube นะครับ กล้องที่เอาไปลง YouTube เนี่ยถ้ามันยาวไป ลงไม่ได้นะ <laughs> เครื่องมันไม่รับ <laughs> เครื่องมันไม่รับ ผมไอ้นั่นนะครับ ผมโหลดทั้งคืนไม่ได้เลยนะครับ ถ้าพูดยาวนะถ้าพูดยาว ลงโหลดไม่ลงเลยนะครับ ต้องลบทิ้งนะครับ อันนี้แหละคือปัญหา เพราะฉะนั้น วันนี้ก็คงจะต้องรีบจบนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะลง YouTube ไม่ได้นะครับ อีกกล้องอีกตัวนะครับ จะลง YouTube ไม่ได้ก็ขอลาเพื่อนเพียงแค่นี้วันหน้าเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ